ก็ กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ใน Counter Blox กันอีกแล้วก็เล่นต่อก็ไม่มีอะไรก็เล่นไปวันๆ โอเค เสียงดังว่ะ เบาเสียงหน่อยแล้วกัน โอเค โอเค smoke แล้วก็แฟลช อุ้ยโดนยิง มองไม่เห็นนะดิ ไม่มีใคร ผมปาสโมกก็แล้ว ไม่มีใคร เดี๋ยวนะ ทีมผมตายไปสอง ฝีมือใครกัน เออ <laughs> อุ้ยอุ้ยตรงนั้นตรงนั้น ยิงไม่โดน ยิงไปแล้วไง ผมอ้อมไปดีกว่า อุ้ย โอ้เกือบไป ผมจะตายแล้วหนีกัน Deagle เหรอไม่ใช้หรอก มันดักผมแน่เลย ฮึบอ้าว มาดิ สวย วันนี้ฟอร์มดีจังเลยนะ โอเค Nice GG สุดยอดเกินมาละ ใช่ไหมดิโม โอเค เกินไปเกินไป เกินไปเกินไป มีคนอยู่ตรงนี้แน่นอนบอกเลย ดูดูดู เอื้อ ตายเลย อุ้ย คนนี้แม่นเกิน เขาจะไปกู้ระเบิดแล้วนะเพื่อน ดูดิคนนี้เขาจะกู้ระเบิดหรือไม่ กู้แล้ว เบคอนจัดการมันเบคอนอยู่ป่ะเบคอน ตายเกินไป ไม่น่าเลย ยาเลยยาเลย ใช้ AK เลยนี่ AK อุ๊แล้วมาฝั่งผมตายไปหนึ่ง อะไรเพื่อน เอื้อ ไม่น่าถือมีดเลย ตายง่ายเกินผม จัดการมาเลยเพื่อน ดูคนคนนี้เอาไว้ ตัวท็อปตัวท็อป <laughs> ท็อปคนคนนี้เขาต้องเป็นตัวท็อปอย่างแน่นอน สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาเดินเข้าฐานเท่มากเลย ผมว่าตานี้แพ้ยับเยิน บอกเลย เกินไปเกินไปเกินไป ผมจะไม่ตัดแพ้อีกแล้วไอ้นี่ปาระเบิดไฟ เพื่อนผมตายไปหนึ่ง โอ้ยแม่นเกิน โห เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยได้ เดี๋ยวดูเพื่อนกันละเอ้ยเพื่อน นั่นคือความหวังของมนุษยชาติเพื่อน อะ ฮะ สุดยอดเกินมาละ แพ้ยับเยิน ไม่น่าเลย โอ้ ผมต้องไปทางอื่นละ ฟุบปาระเบิดไฟไปก่อน ระเบิดด้วยระเบิด ไม่มีใครเห็นอุ้ยเกือบ เมื่อกี้มีคนออกมาฟังผมคนหนึ่ง ยิงมันยิงมันตาย แต่ผมก็เกือบไป อุ้ยเดี๋ยว มันจะเอามีดมาฟันผมเนี่ยเลือดผมเหลือหนึ่ง เฮ้ยผมได้ยินเสียงปืนเอื้อ <laughs> ไม่น่าเลย ไม่นะ ดีมากเพื่อน เดี๋ยวผมใช้สไนก็ได้เดี๋ยวดู สไนเปอร์ มาเลยมาเลย เดี๋ยวผมปาระเบิดไฟดักก่อน เดี๋ยวมีคนมาทางนั้น ยิงมืดตาย แม็กมูน โอ้ผมตายไวมากเลยอ่ะ ผมนี่มันไก่เกินไปแล้ว เกินไป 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 โอ้โหเพื่อนแคมป์ฐานโอ้โห สุดยอดไปเลยเพื่อนแคมป์ฐาน เพื่อนแคมป์ฐานแคมป์ฐาน เท่มากเลยเพื่อน เพื่อนนายทำอะไรเพื่อน นายทำอะไรของนาย สุดยอดกันไปละ ตายเรียบร้อย แม็กมูน4785สุดยอดจริงๆ ให้ผมได้ออกโรงที เฮ้ยพอผมตายอีกแล้วทำไมฝั่งผมตายตอนเริ่มบ่อยจัง นี่ไม่โดนไม่โดน อ้า เดี๋ยวทำไมคนนี้ไม่ใส่หมวก เดี๋ยว นะ skin สุดเท่ คนไหนมาฆ่าเนี่ยเหรอ เมื่อกี้เขาไม่ใส่หมวกตอนนี้เขาใส่หมวกแล้ว เท่มากเลย แพ้ยับยับ ไม่เหลือชิ้นดี เดี๋ยวเลยทีเดียว ให้ได้อย่างนี้พี่ มาทางนี้อีกแน่นอน ปาไฟดักเลย ไม่ให้มาไม่ให้มา อุ้ยเดี๋ยวระเบิด ไม่โดน ยิงไม่โดนโอ้ยายา ตายตายไปดิ เฮ้ยมีคนดักอยู่ตรงนั้นต้นหนึ่ง อยู่ไหนออกมาดิ ออกมาเลย ทางนู้นหรือเปล่า ไม่เห็นใครเลยอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาไว้ดิ โอ้ไม่มี ผมใช้ snipe ละ ฟุบเอายิงไม่ทันตายเลย เขาหัวเต็มเลยหัวผมเนี่ยแหละ MX4 จากการมันเอือ แพ้ยับยับ โอ้ my god เกินไปเกินไป แบบนี้ก็เกินไปนะครับทุกคนเกินไปเกินไป ไหนทีม ฟุบอู้ดีนะไม่ตาย เลือดผมยังคงหายใจ โอ้ยตายอีกละ ผมนี่มัน กระจอกสิ้นดี ทำไมผมถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ เพื่อนจัดการมันเพื่อน นี่ผมสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของคนคนนี้ผมบอกเลย ดูทุกคนดูคนนี้ไว้ ไอ้ตัว หนึ่งศพหนึ่งศพ เพื่อนถือปืนเพื่อนถือปืนเอาแล้วเดียด ไม่น่าเลย แพ้ยับเยินมากเลย เอาเงินไม่พอ เดี๋ยวอ๋อปืนนี้โอเค นึกว่าไม่มีเงินซื้อปืนละ ผมไม่ยอมผมไม่ยอม อย่ายอมแพ้เพื่อน มาทางนี้หรือเปล่ามาด้วย